ก็ยังสุดๆครับแล้ว first blood ครับผม ทางด้านลีโอแนกโบกมิสยูตายครับไทฮันเตอร์เอาไม่อยู่นะ เจอเลนเอลเดอร์ในท่านครับผมโบกเป็นข้อเลยทีเดียวครับ ส่วนเทเลเบตครับ ไล่ยิงกดใส่ทางด้านโนของเคียวเคียวก็ไม่รอดเหมือนกันครับเจอฟอร์จูนจับล็อกขาครับ จากอาร์ควาเดนโพโลสันครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับตอนนี้ ฝั่ง เอ็ม จี ทันได้ first blood ครับและเป็น จี เอ็กซ์ อาร์ ตีเสมอมาครับ ลงไฟตัดเบสใส่เทเลเบตไปก่อนนะมาสลอสครับ ไล่ตีไล่แปะกันต่อครับฟอร์เจนแปะผ่านมาเบรดไฟครับพ่นกันไปยิงคอโพลสันตายครับ ฝั่งนี้เอ็กโซซิมเปิดไว้สต็อปนะครับเหยียบลงไว้ก่อนส่วนด้านฟีเลสครับเรียบร้อยแพ้ ดูสูบเลือดมาครับแจ็คกี้ครับ วายครับแจ็คกี้ครับ ไม่ไหวแล้วผมส่งล่างปอบมาช่วยครับผมแต่ก็เจอทางด้านเอ็กโซคิซึมครับ ไล่บทกันไปครับกัดอีกทีเดียวเลียวแนกหลุดระยะออกไปได้ฮะ ฝั่งนี้เอลเดอร์ดักกันฟอร์ว่ายิงเคาะ tower เรื่อยๆ เคาะเรื่อยๆเคาะเรื่อยๆ Dragon Knight offlane ส่วนใหญ่จะอัพ Dragon Blood เต็มครับแล้วก็ stun เต็มนะแล้วตอนนี้ก็มีอัพไฟมาหนึ่ง stun สองนะครับ มี swarm ไล่ครับอาราคิตี้ เอ็กโซกริซึมโผล่มา Rolling Thunder ไปครับคิว Rolling Thunder ไปฮะชนใครดีครับ ชนใครไม่ได้จริงๆครับ อาร์ควอเดนลงมาก็โดนเซเลผมแล้วโดนตบเงินฟรีครับแบบนี้ ร้อยแปดสิบโกนะครับโอ้โหโดนตบเงินฟรีครับ สตอมเหยียบมานี่ดีมากเลย อยากจะ combo จริงๆครับอย่างนี้ฮะ เหยียบมาห้าตัวครับผม แต่ทางด้านโดเยกซาครับผมเหมือนเกมที่แล้วครับโถมตี tower mid lane ก่อนฮะ จุดยุทธศาสตร์ที่ได้เปรียบครับผมแล้วตอนนี้ฟอร์เจนจับล็อกเฟียเลตไว้ปิงเกอร์ฉีกเข้าไป เหยียบหลับได้สวยครับลีโอแดกครับโอ้โหหลับหมดเลยนะอย่างเงี้ย ไทเตอร์จะเข้าไปราเวผมโดนขึงไว้แล้วฟอร์สวิตเคลือบไว้ก่อนครับ ฮิตไล่ไทยไปครับผมไทยก็ถอยแล้วฮะ ฝั่งนี้โรลลิ่งทันเดอร์หรือเปล่าฮะ วิ่งเข้าชนไปที่โพลสันครับ อ้อมกลับมาชนย้ำมาต่ออีกครั้งเออร์สปิเตอร์ชนไว้ครับเคลือบครับกันเวทไว้ก่อนอีกที จานคิวนี้เล่นกับใครไม่ได้นะครับตอนนี้ได้แค่เพียง Disable Swat Buckle ออกไปโดนเออร์สปายหยุดไว้ สเปซกันยาวๆเฮกต่อแล้วคลิปสวอปหยอดเพียวเฟรมปิดไปได้ฮะ สเปซอย่างเดียวครับสเปซให้อาร์ควาเดนได้ฟาร์มครับถึงที่สุดนะ เอลเดอร์ดังฟอร์มมาครับ stun ยัดลงไว้ครับผมเดนโพเวตว่าไง พอสมิธครับผมอัดลงย้ำต่ออีกที เปิดมารีแฟคชั่นครับผมใส่เต็มครับ ด้านนี้ราเวทเหยียบมาเต็มข้อผมน้ำพัดกระจายไปครับสล็อตตายครับผม ดาวกันเชียวครับผมเปิดมาจังหวะนี้ครับใส่เต็มที่ไทยครับไทยมีลาเวทครับผมฟอสมิธเครื่องไม่ไทยอีกแล้วไทยสไลด์ไปลาเวทเหยียบเต็มนะฮะ ด้านนี้ว่าไงจอดเทนเนอร์เฟียเลสตายไปที่เรียบร้อยครับ กล้าขนาดนี้เลยฮะ คือไวเปอร์ไม่อยู่นี่ไม่มีตัวปิด passive นี่เขาเอาเลยครับมิสยูครับลากไปหาเทเลเบตครับเอาแล้วมาสล็อตบิงไปครับผมโดนฟิงเกิลเดสครับแบบนี้ แล้วมีเครื่องให้ผมแมกเนติกฟิลครับยืนแทงสบายแมกเนติกฟิลย้ำต่อเทเลเบตยิงไม่เข้าครับอีเวชั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับต้องเข้ามาเหยียบนะครับ ลงล่างไปครับ บิงมาครับใส่โพลสันเลยฮะ ดาวก็เทลเปิดไว้ก่อนโซนเข้าไปครับละลายครับโพลสันฮะ จับตายดีๆครับส่วนทางด้านอินดิวดีมถอยยาวๆเอ้า อยู่ดีก็แหลมเข้าไปครับงานไหลหรือเปล่าครับเนี่ยเฮ้ย มาสล็อตครับผมดาวก็เทลซันได้ครับ และไทยมีลาเวทด้วยละสิ แทบจะไม่ต้องใช้ก็แบบนี้ฮะ โอ้โห
Least I went down fighting.
อยู่ตัวไหลก็ไปรู้อยู่แล้วว่าเขาเคาน์เตอร์ครับแบบนี้ misplay จัดฮะ เออสไปหยุดไปครับผมฟิงเกิลเดชฉีดเปิดเข้ามาครับทีบี ยังไม่ได้เมตามอฟผมฝั่งนี้เออสปิเตอร์จับรวบไปดีเคครับละลายไปแล้วครับแต่ฟอลสมิธเคลือบให้อยู่ดีครับเป็นเคาน์เตอร์ในเคาน์เตอร์ฮะ โรชานตัวต่อไปจะเกิดในอีกสี่สิบวินาทีครับก็ครบ timing อยู่เอ้าแหลมอีกแล้วครับมาสล็อตครับตรงนี้ยังไงดีครับเขาเฮกเปิดมามาสล็อตครับ บี เค บี เปิดไปวิ่งก่อนครับแต่พิสคอลดาเมจจากเทอร์สปิริตครับมันกัดกร่อนครับผมเรียบร้อยมาสล็อตตายครับ แล้วทีสมบัติเข้าสวนไปย้ำต่อโจแคปตายแต่แรกกับคิวครับ ฟาร์มต่อครับฟาร์มแล้วฟาร์มเอาขี้ใหญ่ครับ ฟาร์มลงมาเยอะแยะมากมายครับจับตายใส่นั่นไทเตอร์ครับไทเตอร์เจอ นูริไฟละลายตัวของฝั่งนี่ครับผมอีออนดินทิ้งไปแล้วไทเตอร์รอดเลยครับเนี่ยไม่รอดครับกระสุนตามหลังเป็นพวนแต่มาสล็อตก็ไม่ไหวครับเจอเทเลเบตยิงตายเหมือนกันแล้วตอนนี้ไลออนกับทางด้านตัวของฝั่งไทยครับซื้อเกิดมาฮะ โอ้ตรงนี้ก็มีออสเตอร์วอร์ก็มองเห็นนะ มาด้านคิวครับผมกระโดดข้ามไปพอดี หักทางด้านบอร์ดทิ้งไปครับเฟเลสเข้าตีโรชาเลยฮะ อุ้ยทันหรือเปล่าครับเนี่ย ต้องยอมปล่อยครับเพราะว่าไทยครับลาเวทได้ฮะ ขึงกันสุดๆก็ตอนนี้ มาดูการเงินแล้วก็ซื้อเกิดนะครับเอ้าเขาลาเวทเหยียบแบบเด่นๆครับผมนึกว่าจะถอยแล้วโดนรีเฟนลาเวทครับละลายกันหมดสิครับเปียเลตมาสล็อตแล้วก็คิวครับซื้อเกิดกันสางผมงานยาวครับเงินไหลลงกลับเข้ากันครับจังหวะนี้ แล้วยังไงต่อยิงใส่โจแคปหรือเปล่าก็โจแคปครับผมโดนสวนเข้าผ่านไปครับคิวโดนเซเลเนียมต่อมีไซโคนครับหลบกันไว้ครับจะโรอัพทันเปล่าโรอัพทันครับผมแต่ยิงลูกบอลแรงจัดครับผมสันเบตครับยิงลูกบอลระเบิดไปเลยครับผมและอากวาเดนไม่มีโอกาสได้ยืนยิงครับเพราะคนค้ำหายไปฮะคนค้ำไม่อยู่แล้วครับยิงฟรีสปอร์ตครับจังหวะนี้เอ็กโซซิซึมเปิดมาครับอาราคิตี้เดนโพเพตไล่ปลดใส่นั่นเปียเลตเปียเลตก็ไม่มีคนค้ำด้วยเช่นกันตายไปครับตัวดาเมจได้แบ็คไปอีกหนึ่งฮะ โอ้โหตายครับไลออนอ้าว อ้าว อ้าวไลออนครับผมเจอ solo queue ด้วยครับด้านล่างนี้มาสล็อตก็อ้าวตายเหมือนกันครับผม เฮกเลยครับผมรอบนี้ อีออนดิสเด้งอีกแล้วครับผมปิงเกอร์ไปไซโคนหลบ โรอัพ โรอัพได้ชิวการมา ไม่มีโรลลิ่งทันเดอร์ครับอีกหกวีครับชะล่าใจย่ามใจไปหน่อยครับแพงโกฮะ ใส่คนนี้แล้วกันตายไปเลยครับโปโลสันครับ แจ็คกี้บอกว่าสามร้อยแลกกับชีวิตของคุณ ลาเวทเหยียบมาครับผม จังหวะนี้ครับอัดเต็ม ดี เค ดี เค ไม่ได้เดินครับ ดี เค ตายครับผมโดนดิสเบิลรัวๆฮะ อาร์เคนบิงและลาเวทครับเหลือๆฮะ โรลลิ่งทันเดอร์ชนเข้าไปใส่ท้ายครับโปยด้านมาเจอแล้ว เลี้ยวโค้ง เลี้ยวโค้งใส่อีกหนึ่งที สโนว์บอลเปิดมาอีกทีครับผม มาครับลูกบอลบิน แต่ฝั่งนี้ก็เอาโรชาเลยครับ แถมเยอะครับผมอากานิมแล้วก็ทางด้านรีเฟรชเชอร์ชานะ
จบตานี้แจ็คกี้ต้องไปหาหมอ
มีชงมีชีตมีเอจิตกันเต็มที่ครับโอ้โหไลออนครับโดนแจ็คกี้โฉบฮะเอาสวัสดอยู่ตรงนี้ครับแจ็คกี้วิ่งยาวๆครับ ไลออนกับอาร์ควอเดนนี่น่าจะกำหมัดอยู่ครับเจอทางด้าน ตัวของเอ่อ อาร์ควอเดนครับแซวรัวๆครับแซวไม่หยุดยั้งวอเดน อาร์ควอเดนโดนเคาะดืดครับผมเดินไม่ออกด้านหลังนี้ว่าครับเปลี่ยนเป้าหมายไปไล่ล่าครับ ใส่ด้านโลของคิวหรือว่าคิวครับ แปลงลูกบอลมาโรลลิ่งออกครับผมแต่ลูกบอลมันจะระเบิดครับ ลูกบอลจะระเบิดบิงได้ไหมกระโดดข้ามไปลูกบอลสะดุดขอบครับผมบิงไม่ได้เจอ damage ฮะ ล่างนี้ผมตีบาแหลกแตกไปแล้วผมแล้วก็ต่อตรงกลางครับ มาเรื่อยๆครับอาร์ควอเดนตอนนี้ โซเครซี่ล่ะเฉือนไปครับใส่มาสล็อตครับ มาสล็อตครับผม บี เค บี โอ้ยโดน stun ใหญ่ครับผมรอบนี้ใช้มุกเดิมไม่ได้ครับ ใช้มุกเดิมไม่ได้ครับผม ที บี ใส่อบิโซเบดมาครับ ฝั่งจีอาใส่ครับ จังหวะ timing บี เค บี เปิดครับเฟียเลต โอ้เฟียเลตครับผมจ่าย บี เค บี ไปแล้วด้วยฮะ ยิงเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับทางด้านตัวของอินเดียดีมอินเดียดีมใส่เอเปกเลยครับ เอ จี ไอ แบบเยอะจัดๆฮะสตอมหลับลงไว้ครับผมคิวก็ถอยกลับมาครับจ่ายโรลลิ่งทันเดอร์ไปแล้วด้วยฮะ แล้วหยุดแล้วหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้ไม่ไหวด้วยครับ คือโดนเขา stun ใหญ่ครับผมกลับไม่ได้ครับ เอียนดินเปิดมาก็โดนตันใหญ่ครับผมอยู่ดีครับ คือไม่ได้ผมตันใหญ่ต่ออีกรอบครับ ตันใหญ่สองคนครับไม่ว่าจะเป็นเทอร์เบดแล้วก็เดดโพเพชฮะ มีอยู่ครับลาเวทเลยครับใส่ฮะ แล้วก็มีวาร์ปอินลงครับผมใส่ด้านเปียเลตครับจังหวะนี้ครับมาแบบเดือดๆครับ จี เอ็กซ์ อาร์ และไงต่อครับผมเจอไล่ครับคลิปสวอมเวฟพ่นเรื่อยๆเรียบร้อยแบบคลิปพันสองแตกเลยครับ อาจจะต้องจ่าย buyback ถึงสองคนครับตอนนี้ทางด้านทีม เอ็ม จี Touch ชิ้นหนึ่งน่ะ ลาเวทเหยียบเต็มข้อแล้ววาร์ปอินลงครับโดนอีกแล้วหรือเปล่า รีเฟซรอครับผมจังหวะนี้อาร์ควาเดนมาช่วยสไลด์ออกครับเปียเลต ยิงยิงสวนกันไปเอามิจูระเบิดไปครับผมส่วนเทเลเบตนี่ก็เกือบตายหมดเจอแจ็คกี้ใส่เดียวใส่เดียวครับผมซันเดอร์ได้ทันแล้วผมแล้วก็สวนไปเคลียร์ไปได้ครับทีบีฮะ ซื้อเกิดมาครับผมถึงด้านตัวของฝั่งออราเคิลแล้วก็ไทเตอร์ครับ เปิดมาครับใส่ย้ำมาต่ออีกครั้งราเวทเหยียบไปใส่จานคิวจานคิวโดนซันใหญ่เรียบร้อยฮะยอมใจราเวทอยู่แล้วครับคูดาวไว้ครับอาเคนบิง ด้านล่างนี้ครับมาต่อฮะ เนโคโนเมคอนครับผมโดนตบตายเหมือนตบแต้หายหมดฮะ แจ็คกี้ผมคำนวณครับ รอ รอออกจากบ้านแอบแซบยิงออราเคิลออราเคิลเกือบเป็นลมครับผม เดี๋ยวเวฟมาขึ้นความกลัวยิงกระตุกแล้วครับผมกระตุกหน้าสั่นรัวๆครับ ด่านนี้ครับใส่เข้าไปครับผมลุยกันกระจุยกระจายครับจังหวะนี้ ยิงใส่ต่อครับผมแจ็คกี้ Magnetic Field ครับผมครอบกันไว้ครับครอบไม่ยิงแต่แจ็คกี้โดนกระสุนสังหารครับ Exorcism มันเต็มไปหมดครับผมเต็ม map แล้วฮะ
Dire's top barracks.
ดูครับสปิริตกัดบ้านแบบกระจุยกระจายเทเลเบตยิงด้านล่างต่อครับจังหวะนี้
Tower's about to fall.
บาร์แรกตรงกลางแต่ครับของนั่น เอ็ม จี ทานครับผมตรง
Radiant's bottom tower has fallen.
ด้านล่างครับจะเป็นยังไงแล้วฝั่งนี้มา
Dire's top barracks are under attack.
สล็อตครับผมมาสล็อตผู้ยืนหยัดบ้านแตกไว้ เรียบร้อยมาสล็อต
Radiant's bottom barracks are about to crumble.
คำนวณดีครับ ล้วงไปได้หนึ่งครับแลด
Radiant's bottom barracks have fallen.
บ้านอย่างเดียวมาสล็อตบอกว่าเขายังไม่กลับเขายังไม่กลับมาสล็อตอยากจะลองต่ออยากจะรู้อยากจะลองแล้ววาบีลงมาครับ วาบีลงมาและโดโตอิสเปโดตาราเวทเหยียบมาเต็มข้อมาสล็อตเปิด บี เค บี ไปแล้วบิงออกไปได้ ฝั่งนี้อาร์ควาเดนกัดฟันตี tower tier สี่ tower tier สี่นี่เกือบแตกครับผมหนึ่ง tower ฮะ โอ้โห อีกพันหนึ่งจะเป็นอากานีมครับ เอาโดน stun หยุดไว้ด้านหลังครับผมราเวทเหยียบมาโดนสองตัวหายไปเลยฮะ เอียนดินเด้งครับผมแล้วก็โลริ่งครับเอียนดินเด้งครับกระสุนตามหลังเป็นพรวนชีวการไล่ไปก่อนชนนะครับสะดุด ออร์เคิลไว้โอ้โหโดนยิง stun ครับ ทิปให้ถึงด้านจานคิวเลยครับผม โอ้เป็นแมตช์ที่หืดจับครับแล้วก็ตอนนี้เฮงเปิดไปดูดยับต่อ stun อีกทีมาสล็อตครับผม บี เค บี วิ่งยาวๆฝั่งนี้ stun ใหญ่ cooldown อีกครับผมดากอนเทลหยุดไว้สไลด์มาตี stun ใหญ่ตบเพิ่มผมมาสล็อตตายไม่มี buyback ครับร้อยวินาทีฮะ ที บี บอกไม่ไหวแล้วครับ จะปิดในครั้งเดียวแล้วครับ ที บี บอกจะปิดในครั้งเดียวครับพิษยัดลงต่อไปครับใส่สแปมรัวๆฮะ ซอนมาเข้าเย้าต่อไทเตอร์ครับยังไงดีครับเจาะบ้านไป Magnetic Field เรื่อยๆครับคืบเครือไปฮะ คืบเครือไปไม่ให้เหยียบไม่เหยียบไม่ตีไม่เจ็บ protect กันสุดๆครับผมด้านบน ที บี มาต่อ ที บี มาแบบไหนไม่มีดาบทอง ยิงกระตุกกระตุกครับบาริสต้าผมแมวเดือดจะจัดครับ เอ็กโซซิมเปิดมา เข้ายิงใส่ครับเฟียเลสครับโผล่ออกไปสไลด์ออกครับ รีเฟซสลับรีเฟซมาดึงใส่อีโอดินไปไม่ไหวครับตายครับเฟียเลส ตอนนี้คลีปดันไม่ขึ้นครับได้ยินเสียงรีเฟชเชอร์ครับกันเต็ม ยังไงครับลาเวทเหยียบไปเต็มข้อบอลใส่หนักครับดิโอแนกตายอ้าว บิงเหยียบมาบิงแดงหนึ่งครับดากอนเทลหยุดไว้หนึ่งครับ อีโอดินเด้ง อีโอดินเด้ง อีโอดินเด้งไม่สนใจตีตีกระตุกตีกระตุกกระตุกรัวๆเรียบร้อยครับบาริสต้าของเทเลเบตนี่มันทีเด็ดจริงสตอมหลับไว้ได้ผมไปปลุกเดนโมเพนก่อนสมมติเข้ามาดิซาม
ยัวเยียเดือดจริงจริงงง
เปิดรีเฟคชั่นไปครับผมแล้วก็ชิวการไล่โดนยิง stun ลูกบอล stun บาแรกแตกแล้ว บาแรกเหลือหนึ่งหลังเท่านั้นจะ mega creep จะ mega creep ได้หรือไม่ครับ จี เอ็กซ์ อาร์ นี่คือใบเบิกทางแต่ไม่ใช่จบเกมใส่เข้าย้ำต่ออาร์คิตี้อาร์คิตี้ผมและนี่ราเวทเหยียบมาหนึ่ง refresh หรือเปล่า refresh อีกสี่วิ refresh ได้ผมแต่ทันเดอร์ไทเตอร์จะแตกก่อนไหมแล้วก็ mega creep เรียบร้อยครับผมขอได้ จี เอ็กซ์ อาร์ ครับ แต่มันยังไม่จบอยู่แค่นั้นยังกัน mega creep ไม่อยู่แล้วดาก็ไนเข้ามายิงก็ใส่สะท้อนเจอ Mirror Shield ผมโดนสะท้อนเองครับของดีจะจัดนะผมบอกเลยว่าของป่าของทางด้านทีม จี เอ็กซ์ อาร์ ดีกว่าเยอะครับผมแล้วคิวตายไม่มี buyback ราเวทเหยียบมาเต็มข้อผมใส่อาร์ควาเดนอาร์ควาเดนเรียบร้อยไปครับผมยังไม่จบอยู่แค่นั้นอาร์ควาเดนยังซื้อเกิดได้ stun หยุดไว้ใส่นั่นเฟียเลสเฟียเลสว่าไงอดทนเปิดบีกบีไปยิงพิษใส่ต่อเทเลเบตตายเทเลเบตซื้อเกิดครับเทเลเบตจะ warp in หรือเปล่าแต่ตอนนี้อาราคิตี้ตายไปแล้วครับโพโลสันครับโพโลสันถอยออกไปก่อน ด่านนี้โจแคมก็ถอยเหมือนกันครับทีบีซื้อเกิดด้วยฮะอู้ มาสล็อตครับผมโดนเฮกเปิดอันนี้ละฮะ buyback ของแท้ บอกเลยว่า buyback ของแท้ครับมาสล็อตครับ โผล่ไปสเปซนะผมแต่ว่าอยู่ได้แป๊บเดียวเขาอยู่กันตรึม เข้ามาใส่ออราเคิลออราเคิลหลบครับผมแล้วก็กระจายครับเคลียร์ครับร่างปลอมของอาร์วาเดนออกไปก่อน โลชานครับคือทุกสิ่งคือทุกอย่าง โลชานนี่เบี้ยวเลยครับบิดเบี้ยวครับโลชานนี่เลือดหมื่นห้าครับผม เทเลเวฟเปิดมาเอาขึ้นความกลัวผมจะตายนะครับเนี่ย บี เค บี เปิดทันแต่โลชานเจ้ากรรมตี stun ครับผมยังไงต่อ คอใส่ครับราเวทเหยียบมาแต่วันนี้ครับรอบทิศทางไปเฟียเลต warp กลับครับผมฝั่งเลียวแนกครับเหยียบหลับไปสามโอ้โหแล้วไงดีครับถอยไปก่อนฮะ หรือเปล่าหรือมาสล็อต stun เอ โอ อี ครับผมไม่ใช่เหยียบหลับฮะ stun เอ โอ อี ครับห่างฟาดครับจระเข้ฟาดหางแล้วทีนี้ครับออราเคิลตายออราเคิลซื้อเกิดครับ จี เอ็กซ์ อาร์ เปิด Exorcism ครับผมเข้าตีโลชาครับฝั่ง เอ็ม จี ทัชจำใจต้องปล่อยครับเจอ mega creep ถมเข้าบ้านครับ creep ดันไม่สูงนั่นเอง กระสุนมันก็ยังยิงโดนเนี่ยยิงโดนไปแบบโอกาสแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับโอ้โหลาเวทดักเลยฮะ ทุกอย่างครับจานคิวครับรีเฟซ ไป ไป ปิง ปิงไม่ได้เจอดึงจากพายุลงมา สวนมาเข้าไป วาร์ป ไม่ได้โดน stun โดนเหยียบโดนทุกอย่าง Aegis หมดด้วยครับผมยื้อไว้จน Aegis หมดครับโอ้โห item อะไรลุงลังไปหมดครับตอนนี้เจาะกลางครับผม เจาะกลางครับก็ยังก็ยังยิงไม่ได้ผมเจออาร์ควาเดน เจออาร์ควาเดนข้อครับ อาร์ควาเดน bubble ต่ออีกที อาร์ควาเดน bubble แล้วก็เออร์สมิเตอร์รวบตึงครับสะดุ้งเลยครับมิสยูต้องถอยครับ มิสยูมี Ravage อีกยี่สิบวิครับเขาอยากจะใช้ double Ravage เหลือเกินครับต้องโฮไว้ก่อนฮะ โรลลิงกิ้งปาดไปได้ผมเขายิงลูกบอลระเบิดหมดครับตอนนี้ อาร์ควอเดนครับผมต้องปล่อย bubble รัวๆครับ tower tier สี่แตกไปเนี่ยครับ เอาฮะ tower tier สี่แตกไปอีกหนึ่งหรือเปล่าแตกไปอีกหนึ่งครับผม ยิงรถถังเคลียร์ที่มือของเปียเลตเปียเลตก็นั่งสารเลยครับยิงรถถังก็ไม่เข้าฮะแล้ววิ่งก็ไปต่ออุ้ยทีบีโดนเฮกเรียบร้อยหมดทีบีตายครับ ทีบีมีซื้อเกิดอยู่ครับผมทีบีซื้อเกิดทันทีครับแล้ววามีลงหรือเปล่าเขามี Refresher ครับผม แล้วตอนนี้ไงต่ออาร์คิตี้อาราคิตี้ครับผมอาราคิตี้ยืนค้ำไปราเวทเหยียบย่ำต่อกวาดหมดครับฟิงเกอร์ฉีดปูฮะจังหวะนี้ครับตายคู่ครับผมถึงด้านของเอลเดอร์ไททันแล้วก็ดากอนไนครับเฟียเลตบอกว่ายืนใน bubble แล้วผมยิงไม่โดนยิงไม่โดนแล้วผิวจัดแล้วออราเคิลตายหมดแล้วเขาไม่มี buyback ครับจังหวะนี้จังหวะหัวใจมา แต่มันไม่เข้ากับ โอ้โห stun ไปฮะ ยิงยิงยิงเป็นข้อผมดาบทองครับไวเปอร์ครับ เอา tower tier สี่กลับคืนมา tower tier สี่แตก mega creep ยังไม่ได้ ยังเคลียร์ได้อยู่ ฝั่งนี้ดัน creep ไปครับมาสล็อตฮะ ราเวทเหยียบมาครับผม เทอร์เวฟเปิดไปเขาราเวทได้ก่อนแต่พิษยัดไปครับไวเปอร์ยิงยิงยิงต่อครับเกือบละลายครับเกือบละลายครับกดครับกินทุกอย่างครับตอนนี้ถึงด้านโอไทยและโรลลิ่งเทนเนอร์ชนครับใส่เทเลเบตเทเลเบตเจอไซโคนเทเลเบตครับผมลุมไปอาร์ควาเดนตัวปลอมครับราเวทเหยียบมาต่อครับผมละลายไปฟิงเกอร์ฉีดใส่ด้านของฝั่งฟิเลตดาบทองตกมาจากวันนี้ครับไทเตอร์หยิบดาบทองมาทำ damage ช่วยครับ อุ้ย stun ใหญ่เปิดมาจากนี้โรลลิ่งไป stun ใหญ่ต่อ แล้วออราเคิลด้วยครับผมลุงลังจัด ลุงลังจริงครับผมชีวการไล่ไปต่อไม่ทันครับเทเลเบตถอยยาวๆซอมเคิลจิ้มเข้าไปครับ stun ย้ำต่อเอ็กโซซิซึมเปิดมา stun สวนไปที่ด้านโนของคิวราเวทเอียงมาอีกแล้วผมใส่ไวเปอร์ผมไม่มีระยะยิงเจอเทเลเบตรวบตึงอย่าบอกนะว่าได้แบ็ค ไวเปอร์ไวเปอร์ได้แบ็คผมไม่มีคนค้ำช่วยครับจังหวะนี้ด้านดากอนไนผมไปไล่ออราเคิลอยู่ครับผมราเวทเหยียบมาอีกแล้วครับจังหวะเต็มเต็มจัดหนักจัดเต็มดีเคตายดีเคไม่มี buyback ครับ โอ้โห โอ้ไม่นะไม่นะลีโอแนกครับ ตอมเหยียบไว้แล้วตอนนี้เขามาตีครับกระตุกกระตุกกระตุกแบบไม่มีหยุดยั้งจริงๆครับผมเพิ่งรู้ว่าบาลิสต้าครับผมตีใกล้มันก็
Amazing what you find lying around.
มันก็หยาบเหมือนกันครับ combo กับเทิร์นไอออสการ์ดี้ทั้งหนืดทั้งกระตุกครับ ออราเคิลไม่พอมีไทเอนเตอร์อีกครับ มาแล้วครับผมอันนี้อันนี้ฉากอันนี้ฉากจบ โอ จี กับ แอล จี ดี หรือเปล่าครับเนี่ย
จังใดไหวบ่นี้
ฉากจบ โอ จี กับ แอล จี ดี หรือเปล่าแจ็คกี้บอกฉากจบ โอ จี กับ แอล จี ดี หรือเปล่าแจ็คกี้ แจ็คกี้ไหวไหมคิวก็ผมก็ไปตีใส่ครับคิวครับไม่หมดแล้วครับผมครับครับแจ็คกี้ตายผมแจ็คกี้ซื้อเกิดครับยิงไปครับผม Magnetic Field หรือเปล่าเคลือบไว้ก่อนครับยังมีหนึ่งก๊อกเอจิตหมดไปครับมิสยูฮะ มาปิดแล้วครับผมตอนนี้ครับ Exorcism นี่มันฉวัดเฉวียนจริง ไม่มีดาบทองด้วยครับผม damage ไม่มีครับเฟียเลต bubble ไว้ก่อนครับ แต่ speed มันแรงเหลือเกินครับแรงเหลือร้าย พยายามจะไถก็ไปเรื่อย Terror Wave ก็ขึ้นความกลัวครับไล่ครับรีโนแนกออกไปก่อนฮะ เออสปิเตอร์ไปแล้วครับ refresh แล้วด้วยครับมิจูครับรอลาเวทครับ ดูจังหวะ ดูจังหวะให้ดีครับมิจูครับลาเวทเหยียบเข้าไปเอ้า เหยียบก่อนลาเวทเลื่อนเลยครับนี่สูตรไปครับตายสิครับทางด้านมิจูครับ เหยียบแล้วบิงครับผม new meta ครับจังหวะนี้ Rolling Thunder มาล่อมาครับเอ็มจีทัชชนย้ำมาต่อสตอมเหยียบมาลงไปสตอมเหยียบลงไปหมุนใส่ต่อเทเลเบตตายครับจังหวะนี้ครับได้บายครับ new meta ผม เหยียบก่อนแล้วค่อยบิงครับ มาใหม่ครับ เสียซื้อเกิดไปครับไทเตอร์ครับ แล้วเขารู้ด้วยนะว่าสปิริตของลีโอแนก ตามลงไปเอาของหล่นครับสลับของ smoke smoke สลับของสลับของสลับสลับมังกี้คิงสลับอะไรครับเนี่ยเอ้าเอ้า
สมองเริ่มเหลวกันแล้วเหรอทั้งสองฝั่ง
สลับของแล้วก็ยังไงต่อ refresh refresh ไปแล้วด้วย ไหวหรือไม่ ไหวหรือไม่สลับ refresh เอา cooldown ก็จังหวะนี้แล้วก็ยังไงต่อ ออกมาจากบ้านออกมาคืนนี้ยังได้กี่ครั้งระเบิดไปหนึ่งครับดีโอแดก Rolling Thunder ปาดครับคิวด้านหลังนี้ราเวทเหยียบกวาดไปแล้วผมติดอีออนดิสกระโดดออกครับคิวคิวพยายามยื้อไว้ไล่ตามอยู่ตอนฝั่งหลังนี้ว่าไงครับยิงยิงต่อเนื่องกับผมโดนสะท้อนโดนสะท้อนโดนพิษคู่กันไปโดนพิษคู่กันไปทางด้านของไวเปอร์ไม่มีดูเรื่องแล้วไวเปอร์ตายผมดาบล่วงหล่นกันเป็นร้อยเลยฮะ แล้วด้านนี้ครับ refresh มาย้ำต่อครับผม refresh ต่อแล้วยิงกดนั่นคิวคิวตายครับผมมาสล็อตบิงหลบไปครับที่ เฟียเลตจะดึง Refresher มาเอา cooldown ผมเพราะว่าเอา backpack มันหมุนนานครับ แต่ว่าแบบ มันมันเป็นจังหวะไม่พร้อมไฟในการดึงมาเอา cooldown ผมแล้วทางด้านทีม จี เอ็กซ์ อาร์ เขาออกมาก่อนฮะ โอ้โห ไม่มีคน command กลับบ้านครับตอนนี้แล้วเสียไปครับซื้อเกิดได้ทันครับเฟียเลตครับแต่ไม่มีดาบทองครับ เขากล่าวว่ามา refresh แล้วก็ยืนทนต่อครับด้วย บี เค บี กับทางด้านอีออนดิสฮะ ดันมาครับ Mission Impossible ครับแต่ ดูคนกันบ้านครับผม ดูคนกันบ้านว่า stun ตัดสองตัวจริงเสียงจริงด้วยครับตัวนี้ เอ้า บี เค บี มาเจอขึ้นความกลัวครับยิงแตกหมดเลยครับตัวจริงเสียงจริงอาร์ควาเดน และเปียเลตลงมาแบบมาทีละตัวแบบนี้ครับต่อคิวเลยครับ รับวัคซีนกันซะหน่อย เขาฉีดเต็มครับสองโดสไปเลยครับเรียบร้อยฮะ
Doesn't last long.
โอ้แล้วออินใส่ตีบ้านผมไม่ทันครับผมไม่ทันจริงๆครับ มันไม่ทันครับผมคนมันไม่ครบองค์ประชุมครับแต่ซื้อเกินมาครับ เหมือนจะ เหมือนจะออิน เหมือนจะออินนี่คือตำนานให้มันเป็นตำนาน ไลออนอีออนดินอีกแล้วดิลิไฟล้างทิ้งไปยิงไลออนไลออนครับฉีดไปก่อนครับ เลยติดครับผมติดดอยครับตอนนี้ ติดดอยลงไม่ได้ครับผมไม่มีไม่มีสไลด์ไม่มีอะไรไม่มีบิงบิงคู่ดาวด้วยผมโดน damage ครับ ได้แบ็คครับตอนนี้ถึงด้านตัวของฝั่งอาร์ควอเดน โน นิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆครับ ตัดสินใจถูกแล้วผมแต่ว่า timing มันนิดเดียวครับ ลงไม่ได้ครับผมบิงครับ โอ้โห ไปโดน ไปโดนเหมือนไปโดนบิงแดงครับเมื่อกี้กำลังจะโดดได้แล้วครับ อาร์ควอเดนแล้วคิวครับผมพยายามจะดัน ดันไปสุดวิ่งเข้าไปคิววิ่งเข้าไป วิ่งวิ่งแบบพี่ตูน โอ้ โดน stun ใหญ่อ๋อ refresh แล้วครับผม refresh แล้วถึกอยู่ถึกอยู่ โอ้ my god จี จี ครับผม จี จี ครับ เอ็ม จี ทัชครับ สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วครับ